ใครรักชาติยกมือ เอามือลง ใครรักทหารยกมือ แค่นี้ก็ห้าสี มาเออใครบอกห้าสีมานี่ ทำไงต่อ ล้างมือบ่อยๆ อย่าไปที่คนหนาแน่นใช่ไหมลูก ตอนนี้จังหวัด
ในสิ่งที่ควรรู้ มันต้องแบบนี้นะครับ นั่งให้เรียบร้อย อำเภอ จังหวัด ประเทศ เราก็ยืนขึ้นแบบนี้ ได้ไหมครับ ได้ไหมครับ ได้ไหมลูก อยากให้ทหารมาบ่อยๆไหม อยากไหมครับ ผมขออนุญาตเรียนเชิญนาวาตรีสวิตสุขสวัสดิ์ หัวหน้าปฏิบัติการ
จันทบุรีและตราดได้อนุมัติให้ดำเนินการ จัดเลี้ยงอาหารกลางวันเด็กนักเรียน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แก่นักเรียนโรงเรียนบ้านตะหนึก โดยมีวัตถุประสงค์
มาอยู่ในพื้นที่อยู่แล้วนะครับ ที่บ้านตาเล็กก็ มาพบปะพูดคุยนะครับ แล้วก็มาดูความเป็นอยู่ของโรงเรียนนะครับ วัตถุประสงค์
มอบถุงถุงเท้าด้วยครับ แล้วก็ผู้มีเกียรติครับ ตักอาหารให้กับเด็ก ที่
ทางนี้ค่ะลูกทางนี้ค่ะมาหาป้าก่อนหาป้าก่อนนะคะยังไม่โก้เลยก่อนลูก
นั่นแหละ ไปไปค่อยๆเดินค่อยๆเดิน พี่วิทย์มาตักบ้างไหมครับแทนผบ มามาเลยครับ
สารคนอื่นที่ไม่ได้กินขอบคุณครับ
โอ้ยแสดงว่ารักษาหุ่นน่าดูเลยเนี่ย